น้ำไหลๆพี่น้องอู้ พี่น้อง กระสูบอุ้ยสวยงามครับผมพี่น้อง อืมงามเมื่อพี่น้อง พี่น้องอันนี้ก็เป็นผลงานปลารวมของเราครับผมเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมพี่น้องกราบสวัสดีกันตอนเช้าๆครับผมเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็มาหาปลาเก่าครับผมสิพามายามดางพี่น้องเนาะ มาเบิ่งว่าสิมีกุ้งถือบ่ แต่ว่านี่ปลาผมกลับไปขึ้นไปบ้านแหมาบางหันพี่น้องเนาะเดี๋ยวเป็นปลากาหลายตัวอยู่ เดี๋ยวพามาไล่เบิ่งกันว่าสิมีปลาอย่างพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ปลากระสูบลงหลายผมเห็นนะครับผม ถือเต็มเลยพี่น้องเนาะมีแต่ตัวยังไงครับผมปลากระสูบพี่น้อง เดี๋ยวดูกันเดี๋ยวมาไล่ดูกันนี่เป็นแปดเซนก่อนพี่น้อง แปดเซนตัวนี้ถือยี่สองตัวหรอวะ น้ำไหลๆพี่น้องอู้ พี่น้อง กระสูบกับตะเพียนครับมาคู่กัน กระสูบใหญ่พี่น้องอือ อ่ะ เดี๋ยวผมสิพาเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นปลากระสูบ ตะเพียนอันนี้คือแปดเซนเด้อพี่น้องเด้อ อู้ใหญ่ครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูหาเซนฟังผุ่นพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเรามาดูห้าเซนกันพี่น้อง นี่ถืออย่างน้อยเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาดูปลามีปลาอย่างเนี้ย ตัวแรกโอ้ ดูกันในยาครับผม ปลาขาว ปลาตะเพียนพี่น้อง คนนะ หัวปลาเงี้ยนะครับ ปลาอะไรเอ่ย ว่าสิดักกุ้งอะนะ <laughs> กุ้งบะลงเดี๋ยววานแหวก็ได้วะ อันนี้เจออีกแล้วพี่น้อง ขี้ขมนี่พี่น้องตะเพียน อุ้ยสวยงามครับผมพี่น้อง อืมงามเมื่อพี่น้อง เออตะเพียนหางแดงครีบดำครับผม เป็นปลาสวยงามชนิดหนึ่งได้เลยครับเห็นเห็นนิยมเลี้ยงกันนี่พี่น้องเนาะ โอ้งามหลายตัวนี้พี่น้องเนาะปลาตะเพียนครับผม ดูกระสูบ กระสูบ กระสูบลงครับผมวันนี้ โอ้โหไซส์ห้าเซนหนึ่งวันนี้ตัวละ สองโอ้โหตัวเป้งเป้งพี่น้อง โอ้ตัวใหญ่ครับผม อ่ะ น้ำก็ค่อนข้างไหลแรงครับผมพัดขยะเต็มแหไอเต็มมองเขาเลย โอ้โหอันนี้มาคู่พี่น้องตัวใหญ่ อุ้ย โอ้โห ไซส์สวยครับพี่น้อง ไซส์ห้าเซนว่าไม่น้อยได้ป่า โอ้ตัวงามหลาย ทอดบ้างดีๆพี่น้องเนาะ อู้คัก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 พี่น้องเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตปลดปลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะพี่น้องอันนี้ก็เป็นผลงานปลารวมของเราครับผมเนาะพี่น้องเนาะของเฮาที่ได้เศร้านี่ครับผมเป็นผลงานทั้งปลาหวานแหแล้วก็ปลาติดรอบติดรอบเดี๋ยวสองตัวแต่ว่าเอามาตัวหนึ่งจ้อยตัวหนึ่งครับผมไอ้พวกนี้ก็เป็นปลาปลาตะกับนี่หวานแหครับผมครั้งเดียวคุ้มเลยพี่น้องเนาะ ตะกับตัวใหญ่ๆครับอืม อันนี้กระสูบพวกเนี้ยพวกเนี้ยโดนโดนมองพี่น้อง ปลามองครับผมอันนี้ปลาแหนี่ปลาขาวน้อยเนี่ย ไอ้ปลาตะเพียนคือกันปลาตะเพียนคนละอย่างครับผมตะเพียนแม่น้ำเนาะแซ่บเสียเลยปลามือมันแห้งครับผม พวกนี้ก็จะเป็นปลาตะกับครับผม แล้วก็นี่ที่เด็ดเขาเลย อันนี้ก็ตะเพียนขาวครับผมแต่อันนี้พี่น้องผมว่าจะปล่อยน้องเขาครับ น้องเขาหงายท้องครับปล่อยละไปบ่ได้พี่น้องก็เลยได้เอามา อันนี้กระสูบพี่น้องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวพี่น้องอุ้ย สุดยอดครับผม อันนี้ก็คือสรุปผลงานเด้อพี่น้องเด้อ